青い空の果てつながった道の行方、人と人は分かり合えない。だけどいいんじゃない。
สวัสดีคนดูและคนไม่ดูด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม Heartcopygame เหมือนเดิมนะครับผมอีกไม่นานก็ไม่ใช่แล้วนะครับผมก็อยู่กับผมLost Saga นะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ไม่หลังจากนี้ผมก็จะพักยาวเลยนะผม Lost Saga เพราะว่าไม่ไหวแล้วครับผมเจอแต่ซุดเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยเดินไปที่ไหนนี่เจอแต่ซุดนะครับผมก็เลยสุดยอดเลยนะผมน้ำตาแทบไหลนะเจอแต่ซุดไอ้ซุดบ้านี่เต็ม map เลยนะผมก็เลยไม่อยากจะเล่นสักเท่าไหร่นะครับก็เลยขอพักอัด Lost Saga ไปช่วงขณะหนึ่งนะครับผมนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมจนกว่าซุดมันจะหายเนาะ ดาบสวยนะเนี่ยน้อง เขาไม่อ่อนซ้อยให้ผมนะครับผมเขาเล่นโหดเลยนะครับผม จะ <laughs> น้องเขาโคตรโหดอ่ะ เขาสามารถเอาเลือดผมไปได้ขนาดนี้ก็ถือว่าอ๋อ ยังพูดไม่จบเลยยังพูดไม่จบเลย เอตาเซบาดูซักเกอร์ กีดาคือดสือเดเกตหมดเกตหมด ใจเย็นใจเย็น ก็จะมาเล่นในโหมดของทีมเดธแมทนะครับผมโอ้โอ้โอ้น้อง น้องเดี๋ยวแป๊บนึงนะเช็ค ก็ขอโทษทีนะที่ไม่ได้อัดเกมมาหลายวันก็เพราะว่า ไม่สบายนะไอเป็นหวัดนะครับผมว่าใจแหลกก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะครับผมก็เลยไม่ได้ให้อัดเกมสักเท่าไหร่นะครับผมรู้สึกว่าน้องคนนี้นี่ถึงจะเป็นยศ2ดอกก็เถอะนะไอ้สองเพชรก็เถอะทำไมตัวเยอะซะเหลือเกินเทพทูหรือน้องโอ้โอ้ ตัวเยอะกับผมอีกนะเนี่ย โอ้ โอ้โอ้โอ้ได้เวลาสอยปริงปริงปริงอุ้ยสุดยอด
青い空の果てつながった道の行方、人と人は分かり合えない。だけどいいんじゃない。開いた。
เรายังเป็นทีมเดธแมทอยู่นะผมเอาละได้ข่าวว่าซุดมันมาแรงก็เลยเล่นซะหน่อย <laughs> คราวนี้แหละแม่งเอ้ยช็อตเอาช็อตเอานะแม่งเอ้ยโอ้ยโอ้โหเดธไนท์ดูฮาคุเมนนั่นเด้อดูไกลๆเอ้ยเจ้า เอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้า โอ้ โอ้โอ้โอ้ช็อตดิครับรออะไรโอ้โอ้ โอ้ โอ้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 น้องเขาโอ้น้องใจเย็นน้องเดี๋ยวให้เวลาชาร์จหน่อยชิบหายแล้วเขาจะเก็บอาวุธผมไม่เก็บหรอกผมจะ ตายอย่างมีศักดิ์ศรีจ้า <laughs> นั่นไงว่าแล้วมันต้องส่งตามไอ้เหี้ย ใครยังมีศักดิ์ศรี น้องเขามีความสามารถทางด้านตัวละครนะครับดูจากตัวเขาน่าจะโอ้โหโคตรเยอะ เอ้ยเอ้ยไม่ตกไม่ตกไม่ตกเว้ยอย่าโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ อะไรนักหนาขอขับขอสักทีหนึ่งสิเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าเจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าเจ้าเจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าเจ้าเจ้าเอ้ยเจ้าเจ้า น้องเขาเล่นแรงน้องเขามาแรง น้องมาแรงใส่ทางโค้ง
一人でも行くよ。たとえ辛くてもみんなで見た夢は必ず持ってくよ。みんなとがいいな。
มองคุยอะไรสัตว์ปล่อยเมาส์เลยครับ <laughs> โอ้ยแกล้งเด็กโอ้ยตายแล้ว น้องจะสู้พี่ทำไมอ่ะพี่รู้อยู่ว่าพี่มีของเกียนเยอะ ยังจะสู้เหรอ บอกเล่าตั้งแต่ตอนที่เขาเข้ามาเล่นกับผมแล้วนะครับว่าน้องไม่เอานะน้องมัน <laughs> ไม่ไหวจริงดิน้องเขาบอกเอามาเลยเลยเลยสู้สู้สู้แล้วก็เอาตามคำขอก็เลยน้องครับน้องพี่สงสารไม่ออกเราไม่เล่นละเย้ยร้องไห้แป๊บไปเล่นเปลี่ยนเกม ได้อังเปาชิ้นที่หนึ่งมาครับผมเราจะมาลุ้นกันว่าเราจะได้ชิ้นที่เราจะได้กี่บาทกัน ไป ตุ้ม 5,000 บาทไอ้เอ้ยโอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะขอขอบคุณที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบด้วยนะครับผม ก็หลังจากนี้ไปก็จะ หยุดอัด Lost Saga สักพักหนึ่งนะครับเพราะว่า รอซุปมันหมดเทศกาลสายฟ้าก่อนนะครับผม ค่อยกลับมาเล่นนะครับผมโอเคผมเจอกันใหม่ใน คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีนะครับผมรักทุกคนมากเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
たとえ世界の全てがみんなに溶けてもきっとあなたの声がする。大丈夫帰ろうってても世界が全て反転しているのなら、それでもあなたとまっすぐに前を見てて、今願い込めたい。果てた。